Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมที่รักทุกท่านครับ วันนี้อยู่กับผมและ BYD นะฮะ วันนี้เรามาอยู่กันที่เซี่ยงไฮ้ออโต้โชว์นะครับ เดี๋ยวผมจะพาดูงานเซี่ยงไฮ้ออโต้โชว์พร้อมกับ BYD วันนี้เราเดินทางมาพร้อมกับ BYD ซึ่ง BYD นั้นมีเทคโนโลยีอะไรบ้าง แล้วก็งานของเซี่ยงไฮ้ออโต้โชว์ครั้งนี้มีอะไรน่าสนใจบ้าง เดี๋ยวไปดูพร้อมกันครับ
ครับสำหรับในงานนี้เนี่ยในในส่วนของ BYD เนี่ยเรามาด้วยกันเอ่อห้าสิบ กว่าสื่อนะ ตอนนี้ผมอยู่กับพี่โจดินธารรัตน์นะครับจาก
ครับ สวัสดีครับ
MOeMAG นะครับซึ่งเอ่อเราจะพาผู้ชมทัวร์ในบูธ
ครับผม
BYD ก่อนนะครับ
ครับ
คือ BYD เนี่ยมีมาด้วยกัน สาม แบรนด์ใช่ไหมพี่โจครับ
ฮะมีด้วยกันสามแบรนด์นะ BYD
อ่าฮะ
นะครับ Denza อันนี้เป็นรถตู้
เดนซ่ารถตู้ใหญ่
รถตู้ที่เป็นแบบที่บอกว่าใครมีบอกว่า Alphard killer
ก็ไม่แน่ใจนะครับอยู่อีกพื้นที่หนึ่งนะครับแล้วก็อีกแบรนด์หนึ่งซึ่งเป็นแบรนด์ใหม่เลยนะครับ
ครับไหม ครับ
ก็คืออ่าอ่าอ่านว่าอย่างหวางนะครับหรือภาษาจีนนะครับ
อืม ครับ
Y A N G W A N G อย่างหวางนะครับจะเป็นสองรูปแบบคือรถ
ต้อง ต้องบอกว่า
รถเอ่อ
นะ
เอส ยู วี นะครับ จะเป็นเอ่อ ยู แปด นะครับ แล้วก็เป็นซุปเปอร์คาร์เป็น
ครับ
ยู เก้า นะครับ ก็อยู่อีกบูธหนึ่งนะครับ ก็ BYD มาด้วยกันสามบูธนะครับ ตรงนี้เราอยู่ด้วยกัน ผมเห็นรถรอบตัวเราเยอะมากพี่โจ
ใช่ อย่างคันนี้ก็สวยนะ อย่างคันเนี้ยที่ผมเห็นอยู่นี่นะ
เอ่อ
นะฮะ ก็คันนี้คือ คันนี้ดูเหมือนแบบแฮชแบ็กนะ
ห้าประตูนะครับอย่างนี้ผมให้ข้อมูลนิดนึงก่อนว่าในบูธของเอ่อเซี่ยงไฮ้มอเตอร์โชว์เนี่ยรถแต่ละคัน
ครับ
nameplate แต่ละ name เนี่ยเขาไม่มีภาษา
ไม่มีไม่มีเลยไอ้อันนี้
ไม่มีภาษาอังกฤษกำกับ
อันนี้เดาได้อย่างเงี้ย Dolphin ใช่ไหม
ก็
แต่ว่ามันก็ไม่เป็นไม่เหมือนกับตัวที่โชว์ในในบ้านเราด้วยนะ
เขา
ที่เอาไปบ้านเราก็ไม่ใช่
ใช่ครับ คือดอลฟินในบ้านเราจะเป็นรถเล็กกว่านี้มาดูเล็กกว่านี้เนี่ยดูสิผู้ชม
นะครับ นะฮะ อันนี้ดูเงี้ย อย่างเงี้ย อย่างเงี้ยนี่ก็คือ Dolphin นะฮะ ซึ่งบางอย่างเนี่ยเราเราอ่านไม่ออกจริงต้องบอกคุณผู้ชมว่าเราอ่านไม่ได้เลยภาษาจีนอย่างคันนี้อ่ะดูดูอย่างคันนี้นะครับ
ถึงหน้าตาหน้าตาผมจะยุโรป
ดูอย่างคันนี้เนี่ยล้อมรั้วไว้คนสนใจเยอะมากเลย
อ่า
นะครับ ซึ่ง
สีสวยมากแล้วก็โหคนคนเข้าไปคนล้อมรอบเยอะมากนะครับ
อืม
ก็เป็นแฮชแบ็กห้าประตูเหมือนกัน
ใช่นะครับ
รุ่นอะไรดูดูเอง
ดอลฟินอีกไหม
ดอลฟินมั้งนะครับ
นะฮะ
มาตรงนี้
อันนี้ก็เป็นเนี่ย
เมื่อกี้ถามแล้วฉิน
ฉิน
คืออย่างนี้ในส่วนของ BYD เนี่ยเขาจะมี
นะครับ เขาเขาจะมีเขาจะมีชื่อเป็นราชวงศ์ใช่ไหม
ซ่งมีฉินนะครับ มี
หยาง
หยางอะไรต่างๆนะครับ ซึ่งเออก็เป็นราชวงศ์นะครับ
แล้วก็นะฮะเนี่ยก็ลองดู
อันนี้เป็น อี วีร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนกัน
นะครับ
อันนี้ ดี เอ็ม พี ก็คือเป็นเอ่อ
Dual Mode
plug in น่าจะเป็น plug in hybrid นะ
เครื่องยนต์อันนี้เป็น Dual Mode Dual Mode ก็คือมีทั้งไฟฟ้าแล้วก็เป็น
Dual mode
Plug-in Hybrid
อ่าฮะก็คือเสียบปลั๊กได้
มีทั้งสองแบบแต่ ความพิเศษของมันคือมัน มันสามารถวิ่งได้ระยะทางที่ไกลมากๆนะครับ
อ่าฮะ
รวมรวมถึง อี วี นี่ก็เป็นกับเจ็ดแปดร้อยโลนะ ถ้าเป็นว่าเป็นถ้าเป็น plug-in ปุ๊บทะลุพันทุกคัน
อ่าฮะ
ซึ่งมีมีเครื่องยนต์อย่างอย่างดู Dual Mode เนี่ย มีเครื่องยนต์พันซีซี
ครับ
นะครับ
ประมาณ
พันพันห้าสองพันสามพัน
พันห้าสองพันสามพัน
อันนี้ที่เป็น อันนี้ที่เป็นอี
เป็น
เอช อี วี นะ
ใช่แล้วก็เขาโชว์แพลตฟอร์มว่าแพลตฟอร์มนี้สามารถรองรับเครื่องยนต์ได้ขนาดไหนขนาดไหนอะไรเนี่ย
ใช่ใช่ก็มีเครื่องยนต์ให้เลือกตามไซส์ตามขนาด
ตรงนี้ก็จะเป็นตรงนี้จะเป็นเรื่องของเทคโนโลยีเอ่อ ไฮบริด ใช่ไหม
เนี่ยฮะนี่ฮะเนี่ยนี่นี่ตัวนี้คือเครื่องพันห้า
อ่าเนี่ย เครื่องยนต์พันห้า
พันห้า Dual Mode นะฮะก็
พันห้าเทอร์โบ dual mode
มีมอเตอร์สองตัวข้างหลังด้วย
ใช่ครับ
มีขับเคลื่อนสี่ล้ออย่างเงี้ย
มาพี่โจ
ครับ
มีคันที่ผมสนใจนะด้านหลังของเรานะครับ
ครับผม
ฉินฉิน
นี่นะฮะ
คือเป็นอีกรุ่นหนึ่งเมื่อกี้ไปสอบถามทางทีมงานเขานะ
นี่ ครับ
เอ่อก็ฉิน
นี่ก็เป็นเป็นซีดาน
ฉินพลัส
ขนาดกลาง
ขนาดกลาง
อันนี้ไฟนี้ต้อง Camry Accord ไหม
เอ่อผมว่าจะ ผมว่าจะเป็นประมาณเอ่อโคโรล่าอัลติสอะไรประมาณนี้อ่ะ
เฮ้ยถ้าอย่างนั้นเนี่ย
จริงนะ
กระจุยเลยนะ
มันไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้นนะ
นะนะ นะครับคันนี้คันนี้ก็เป็น
แต่
Dual Mode ที่มีเครื่องยนต์ มีมอเตอร์ไฟฟ้า มีระบบไฮบริด
อ่าฮะ
มีระบบ อี วี มันใช้ทุกอย่างที่มี
ใช่
ใช้ทุกอย่างที่ BYD มีเอามารวม ซึ่งเป็น Dual Mode เนี่ยซึ่งซึ่ง คิดว่าคนไทยน่าจะได้ใช้ในอนาคต ในระบบนี้นะ
ขอขอแอบไปดูข้างๆหน่อยนะ นะมันไม่น่าจะมันไม่ถึง Camry Accord ผมว่าน่าจะเป็น
แต่มันก็ดูโตๆนะ
ตัวใหญ่ใหญ่กว่าใหญ่กว่าซีวิก แต่
ใหญ่กว่าโคโรล่า
โคโรล่า
แต่ถ้าไม่เท่านู้นนะ
เออฮะนี่แหละนี่แหละ
เรามาดูด้านท้าย
น่าจะ คืออย่างนี้เขาเอาไป ในส่วนส่วนของฉินของซ่งอะไรต่างๆเนี่ยมีนำเสนอในบ้านเราแล้วนะ
ครับ มีแล้วมีแล้วมีเอารถมาให้ทดลองขับแล้ว
อ่า
แต่ไม่ใช่รุ่นพวกนี้นะ
อ่าฮะ
อันนี้คือเพิ่งเพิ่งเปิด
เนี่ย model year สองพันยี่สิบสาม
ให้โชว์ในงาน ครับ
ผู้ชมครับมาอีกคันหนึ่ง ถัง
นี่คือถังนะครับเป็น
อี วี
เป็นถัง อี วี เป็น เอส ยู วี ขนาดโตขึ้นมาอีก
เอ่อ ใช่ครับเป็นผมใช้คำว่าเป็น full size เอส ยู วี นะครับแต่เป็น model year สองพันยี่สิบสอง นะครับ
ครับ
บ้านเราก็มีเข้ามานำเสนอในส่วนของถังนะคือ
ครับ
ตัวนี้เนี่ยพอดูด้วยสรีระต่างๆเนี่ยนะเอ่อผมว่า ก็เป็นกลุ่มเดียวกับ Honda ซี อาร์ วี ได้ไหม
นี่ใหญ่กว่า
ใหญ่กว่าอีกเหรอ
นี่ใหญ่กว่า พี่ใหญ่กว่า ซี อาร์วี
โอ้โห
คือถ้าสมมุติเรื่องนี้ ถ้าราคาไปแบบ ซี อาร์ วี นี่ก็เป็นเรื่องนะ
เรื่องเรื่องใหญ่เลย
ถ้าราคาเท่าๆกันนะ เบียดเบียดมานะ เพราะคันนี้คือ อี วี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ใช่ครับแล้วก็คู่แข่งเขามีในบ้านเราตอนนี้ที่ที่กำลังเอ่อจะเปิดราคาเขามีนะอีกค่ายหนึ่ง
ก็มีก็มีค่ายหนึ่งที่เป็นค่ายจากจีนเหมือนกันนะครับ
อ่าฮะ แต่ตัวนั้นราคาราคาก็ถ้าขายในบ้านเราก็ราคาก็เป็นจุดจุดเอ่อที่เด็ดที่ขายกัน
ก็คือต้องแข่งแข่งในเรื่องราคาด้วยนะ
ใช่ครับดูสรีระของเขาเนี่ยโอ้ข้างหน้าใหญ่ข้างแถวสองใหญ่ มีแถวสามไหมผมแอบเปิดนะ
เปิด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 
อ่าเป็นไฟฟ้านะ สามแถว
สามแถวที่นั่งสามแถวแล้วพับเรียบพับเรียบนะครับ
สามแถวหกที่นั่ง อ่า นี่พี่โจพาเข้าไปดูนะ สามแถวหกที่นั่ง
แล้วก็ที่นั่งเป็นแบบ
อ่า
captain seat ครับ
อันนี้อะไรเซ
แยกเลยแยกเลย
ภาษาที่เราคุณคุณ center walk through ตรงกลางเดินมาแถวแถวสามได้
อ่าเดินได้นะครับ
ผมแอบเปิดแถวสาม
นั่งได้ไหมไม่น่าเกลียดนะนั่งได้นะมีที่
ไม่น่าเกลียดไม่น่าเกลียด
มีที่หย่อนขาโดยปกติแล้วที่นั่งแถวสามเนี่ยจะไม่ค่อยมีที่ที่สำหรับหย่อนขาลงมา
คือตอนนี้ในส่วนของรถสามแถวเจ็ดที่นั่งนะหรือสามแถวหกที่นั่งต่างๆผมพูดไว้เลยว่ารถยุคใหม่เนี่ยอย่ามาไม่ต้องทำแบบเอ่อ dog seat baby seat ให้นั่งให้ได้ให้นั่งให้ได้
นี่คือสามแถวแล้วหกที่นั่งนี่คือคันนี้คือหกที่นั่งที่เห็นอยู่นี่นะครับนี่ก็คือ
หกที่นั่งนะครับ ถ้าสม
ฮั่นนะครับเป็น อี วี ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนกัน นะครับนี่นี่ไซส์เบ้อเร่อเท่อเลยนะพี่นะ นะ
คือ ตัวนี้เนี่ยถ้าเรามองด้วยสรีระนะไม่ต้องไปดูที่สเปค
อ่า
เอ่อมากมายนะฮะ
ครับ
ผมว่าคู่แข่งของเขาอย่างที่เมื่อกี้เราหาอยู่นะคือ เอ่อ Honda Accord Toyota Camry เนี่ยน่าจะเจอคู่แข่งก็คือ
ผมว่า
body ขนาดนี้
ไซส์เนี่ย BYD ทำไซส์ที่แบบ ใหญ่กว่า
oversize ขึ้นไปนิดนึง
oversize ขึ้นมาเออเออถ้าเป็นเสื้อนี่ก็คือแบบ
คือ
ถ้าใส่ตัด L ก็เป็น เอ็กซ์ แอล อ่ะ
คืออ่าสมมติว่าคุณ
คอมไซส์เขาอ่ะ
คุณซื้อหนึ่งหนึ่งร้อยบาทเนี่ยซื้อจากคนอื่นได้ได้หนึ่งร้อยกรัมนะซื้อจากผมได้ร้อยยี่สิบกรัมนะ
ใช่รถรถเขาจะดูแบบคอมไซส์ใช่
เหมือนครีมไหมเหมือนครีม ใหญ่มากใหญ่มากนะ
ใหญ่กว่าใหญ่กว่าอย่างนี้นะฮะ
แล้วก็เป็น อี วี ร้อยเปอร์เซ็นต์ อีกคันหนึ่งนะครับตอนนี้
นี่ตรงนี้มีนี่ด้วย
อันนี้นี่ดูดูการปิดนะพี่โจ้นะ มันมีเอ้ยนะ
ไหนลองเปิดดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีเจ้าหน้าที่อยู่ เออ
และที่เห็นอยู่นี่นะครับนี่ก็คือ BYD อีกหนึ่งคัน
ซือจิ๋วเจี้ยนนะครับคือเขาจะมีรถมาอยู่บนบูธเนี่ยเอ่อแล้วก็อยู่บนแท่นเนี่ยสองคันโดดเด่นมาก
คันนี้คือไฮไลท์
ไฮไลท์นะครับซือจิ๋วเจี้ยนเนี่ยซึ่งนั่นนั่นคือชื่อของภาษาจีนนะครับแต่ถ้าเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยเขาใช้คำว่า
ครับ แปลว่า
เอ่อ destroyer นะครับก็คือพอชื่อก็บอกเลย
ครับ
destroyer คือผู้ทำลายนะครับ
ครับ อ่าก็คือไม่ว่าใครจะเป็นคู่แข่งกับเขา
ทำลายอะไรอ่ะ อ่าฮะ
ก็ต้องเหนื่อยหน่อยนะครับ
สไตล์ของรถเนี่ยก็จะเป็นซีดานแบบ
C segment ใช่ไหม
C seg เอ่อ C D นะน่าจะ D segment ไหม
B segment
D segment เหรอครับ
B segment ครับ
อ่าเป็น B segment ก็คู่แข่งเยอะนะครับแล้วก็
แล้วก็คิดว่าคันนี้เนี่ยทาง BYD บอกว่าน่าจะ ขายจริงๆก็คือในไตรมาสที่สี่ของปีนี้นะครับ
ที่ประเทศจีนนะ
ที่ประเทศจีนนะคันนี้ยังไม่ไปที่ที่เมืองไทยนะครับ
แต่ตอนนี้เอ่อพอหลังจากที่เราเอ่อไปที่โรงงาน BYD มาเนี่ย การขายที่ประเทศจีนแล้วไปขายที่ประเทศไทยไม่ใช่เรื่องเรื่องเรื่องยากแล้ว
ถ้าขายก็แค่สลับพวงมาลัย
ถ้า เอ่อถ้ามีถ้าทำพวงมาลัยพวงมาลัยขวา
ถ้า ถ้าทำพวงมาลัยขวาก็เรียบร้อยไปได้เลยนะครับ
อ่าฮะ ใช่ครับนั่นคันคันหนึ่งนะที่เป็น
คันนี้คันนี้ไม่ใช่ อี วี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ
ครับ
คันนี้เป็นไฮบริดนะครับ
อ่าฮะ
เป็นไฮบริดและคันนี้ก็คือ BYD ที่เป็น concept car นะครับคันนี้นี่ดูแบบโฉบเฉี่ยวมากนะครับ
อ่า อะไรจะอะไรนักหนาซ่ง
ชื่อว่า
L
ครับ
คือซ่งเนี่ยเป็นเป็นเป็น sub-brand ของ BYD นะส่วน L เนี่ยจะเป็นรุ่นอีกทีหนึ่งนะครับซ่ง L
เนี่ยฮะ คันนี้เนี่ยคันนี้คือเป็นรถสไตล์แบบฮัชแบ็กนะครับอันนี้ก็น่าจะแบบ ได้รับความนิยมเหมือนกันนะถ้าในเข้ามาในบ้านเรานะถ้ามีการปรับปรุงเอาจริงๆจาก
ขึ้นเป็น production car อะไรต่างๆ
คอนเซปต์แล้วก็แล้วก็อาแล้วก็ทำขายผมว่าได้อยู่นะครับได้อยู่คันนี้
แต่ยังหรอกยังหรอกเขาอยากเป็น product
แต่ยางยางคันนี้ยาง
กว่าจะเป็น production car คือตอนเนี้ย
ขอ ถ้าจะไปต้องซื่อจูเจี้ยนต้องไปก่อน
คือรถรถในในลายเตรียมการผลิตของเขาเยอะมากนะครับดังนั้นในส่วนของ concept car ผมว่าอีกสักพักเนี่ยเพราะดูความล้ำของมันเนี่ยมันอะไรนักหนาก็ไม่รู้อ่ะดู
แต่ถามว่าสวยไหมสวยนะดีไซน์สวยนะครับ
พี่ดูเด็กในส่วนของกระจกมองกระจกข้างอย่างเงี้ย
ก็ดูโฉบเฉี่ยวด้านหน้าเนี่ยเหมือนด้านหน้านี่เหมือนโซลาร์เซลล์อะ
เอ่อด้านหน้า อ่าฮะแล้วก็มี BYD Design
นะครับ
คือ BYD Design เนี่ยพอพอ
ก็เป็นสถาบันดีไซน์ของเขาเองเลย
จะอยู่อยู่ภายในที่สำนักงานใหญ่แล้วเราจะเห็นมีอยู่เอ่ออาคารหนึ่ง B
ครับ เออเออใช่ใช่ซึ่งบอกว่าอาคาร
ใช่ไหม BYD
BYD Design เนี่ยเป็นความลับแม้กระทั่งพนักงานในบริษัทเองก็ไม่สามารถเข้าไปได้
ฮะ จะเข้าไปได้จำนวนหนึ่งของ
ก็คือคนที่คนที่ทำงานนี้ก็อยู่แค่นี้เอาความลับออกมาไม่ได้นะครับ
หน่วยงาน อ่าฮะ ครับผม ก็
นี่
เนี่ยแหละคือหลักๆของบูธ BYD ที่เอ่อเป็นไฮไลท์ของ
ที่เป็นไฮไลท์ใช่ใช่
นะครับส่วนรอบๆเนี่ยก็จะเป็นรถที่ขาย
ที่เป็น production car ที่ขายแล้ว
product จะเป็น model year สองพันยี่สิบสาม เป็นหลักนะครับมี สองพันยี่สิบสอง บ้างแต่ส่วนใหญ่จะเป็น
ครับ
สองพันยี่สิบสาม แล้วก็ผมกับพี่โจจะพาไปดูในแต่ละคันประมาณหนึ่งนะ
อ่าไปดูได้ นี่ก็คือ
อย่างหวางนะครับเป็นเป็นแบรนด์ใหม่ของ
อย่างหวางนะครับ
BYD ที่เพิ่งเปิด ไม่นานไม่ถึงเดือน
คือคือเป็นแบรนด์ใหม่ ที่ มีแล้วก็ปีนี้นี่คือการเปิดขายครั้งแรก
ใช่ครับคือในงานเซี่ยงไฮ้ออโต้โชว์เนี่ยเขาเปิดขายครั้งแรกแล้วเป็นบูธที่ต้องบอกว่าเป็นบูธที่ตอนนี้เราต่อแถวอยู่ต่อคิวต่อคิวเพื่อเข้าไปชมบูธนะ
นะครับ ได้รับความนิยมมาก ใช่ใช่
คือโหคนเยอะมากนะ
ก็ไม่เคยเห็นนะครับว่ามีการต่อแถวเข้าบูธเพื่อมาดูก็ถือว่า ได้รับความนิยมจากคนจีนเยอะมากนะครับแล้วก็แบรนด์นี้ก็คือเป็นหนึ่งใน
ใช่ครับ
เป็นหนึ่งใน sub-brand ที่ BYD นั้นผลิตขึ้นมา
ใช่ครับคืออย่างนี้อย่างหวางเนี่ยเขาจะเป็นในกลุ่มของพรีเมียมแบรนด์เลยนะครับโดยมีสองรุ่นที่เปิดเปิดให้ให้เห็นในงานนี้คือยูแปด
ครับ ก็คือนี่
กับยูเก้าคือ
แล้วก็ยู เก้านะครับ
ยู แปด เนี่ยจะเป็น
เป็นเอส
พรีเมียมเอส
ยู วี
ยู วี นะครับคุณผู้ชมดูดิขนาดแบบมาหือมามากครับเป็นพรีเมียมเอสยู
นะครับ ใหญ่มากนะครับ
วีแล้วที่สำคัญคือขายนะ
ยู แปดขาย
ขาย เปิดขายยู
ยูเก้า นี่โชว์
เก้าจะเป็น ซุปเปอร์คาร์
นะครับ
ซุปเปอร์คาร์นะครับ แล้วก็เอ่อขายในงานไม่ได้ขายโชว์โชว์ในงานนี้นะครับ
ฮะ โชว์โชว์โชว์ก่อนนะครับ
ย้อนกลับมาที่ ยู แปด นะเขาบอกว่าเป็น
ครับ
เอส ยู วี Premium เอส ยู วี ที่เอ่อ ลอยน้ำได้ ลอยน้ำ
คือถ้าลุยมันเป็นเหมือนมันเป็นแนวแบบออฟโรดแล้วแต่ถ้าน้ำลึกๆคือคุณไม่ต้องมุดน้ำไป
อ่าใช่ครับ อ่าฮะ
รถมันจะลอยแล้วก็ ล้อมันก็จะหมุนๆก็คือสามารถช่วยตัวเองให้พ้นกับ
ใช่ครับ
พ้นพ้นแรงอุปสรรคให้มันผ่านพ้นไปได้
ส่วนยู
ก็เท่ากับง่ายง่ายกว่าการใช้
ใช้เรือ
ออฟโรดเออง่ายง่ายการใช้ออฟโรดที่จะลุยน้ำลึกๆไง
อ่าใช่ครับ
นะฮะ
ส่วน ยู เก้า เนี่ยจะเป็นอ่า ซุปเปอร์คาร์เลยซุปเปอร์คาร์ซึ่ง
คันนี้เป็นซุปเปอร์คาร์
ที่เราไปที่โรงงานเออที่สำนักงานใหญ่ของเอ่อ BYD ตอนนั้นก็
ที่ headquarter ก็มีโชว์อยู่คันหนึ่งนะครับ
ได้ โชว์อยู่คันนึงอันนั้นเป็นต้นแบบเลยนะครับ ก่อนที่จะมาเป็นคัน
เป็นต้นแบบที่สร้างขึ้นมาโชว์แล้วก็
เอ่อ ขยายความมาเป็น
จะแตกลายไปเป็นไปเป็นอย่างหวังหรือจะไปเป็น BYD หรือจะเป็นอะไรอันนั้นคือ
อะไรต่างๆ เป็นต้นแบบ
เหมือนเหมือนเหมือนหัวกะทิที่จะแยกออกไปนะครับ
อ่า อันนี้เป็นหางเป็นเขาเรียกผลผลิตแล้วเป็นผลผลิตเลยสามารถเอ่อเตรียมที่จะรับประทานได้แล้วนะครับ มาอีกบูธหนึ่งนะครับ เป็นบูธสำคัญของเอ่อ BYD Group นะฮะ
นี่ก็คือ Denza นะครับ Denza นี่คือยี่ห้อนะ
อ่าฮะ
Denza ดี ไนน์ นะครับนี่
ครับผม
นี่คือ นี่คือ เอ็ม พี วี ขนาดใหญ่
คือเป็น full size เอ็ม พี วี เลย คุณผู้ชมดูสรีระต่างๆเนี่ยจะนึกถึงอะไร
ที่ต้อง นึกถึงเจ้าตลาดที่ที่ที่มี
แน่นอนครับ เอ่อเอ่อ
ที่แบบคนแบบสนใจแล้วก็ฮิตมากนะครับ
อ่าก็คือ Toyota Alphard หรือ Vellfire เนี่ยน่าจะเป็นคู่แข่งโดยตรงเลยนะครับซึ่งรถคันนี้เนี่ยจริง
ครับใช่ ฮะ
ๆ แล้วคนไทยได้เห็นแล้วนะ ใน
เคยเห็นแล้วในงาน
เอ่อบางกอกมอเตอร์โชว์เมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมาเนี่ยเขานำไปจัดแสดง
ใช่ครับแล้วก็ แล้วก็เราเราก็ไปดูที่อ่าในงานที่ BYD มาโชว์นะครับ
อ่าฮะที่สนามปทุมธานีสปีดเวย์นะครับ แต่ว่าเอ่อยังไม่ได้ขายในประเทศไทยนะครับ แต่ที่เนี่ยเขาเอามาขายแล้ว
ผม ผมเคยเคยแปลเรื่องนี้ไปแล้วด้วยนะ
ครับผม อย่างนี้
เคยแปลเรื่องนี้ไปลง
เขาสำหรับรุ่นย่อยเนี่ยเขามีทั้งแบบ เอ่อสี่ที่นั่งไปแบบแบบแบบเอ่อ luxury เลยนะ
อือฮึ
แล้วก็มีแบบเจ็ดที่นั่งนะครับ อันนี้
อือฮึ
อันนี้เป็นเจ็ดที่นั่งนะครับ แล้วก็มีทั้งรุ่นขับเคลื่อนสองล้อ
นะครับ
ขับเคลื่อนสี่ล้อ
เป็นไฟฟ้าล้วนถูกไหม
เป็นอี วี
นะครับ
จริงๆอ่ะที่ที่จีนเนี่ยเขามีทั้ง อี วี แล้วก็ พี
ปี
เอช อี วี Plug-in Hybrid นะครับแต่ว่าบ้านเราเนี่ยให้ผมประเมินนะ
อ๋อนะครับ
สถานการณ์อย่างนี้นะเขาน่าจะถ้าขายน่าจะเป็น อี วี ร้อยเปอร์เซ็นต์
เหรอพี่ไม่พี่ไม่คิดว่าเขาจะมีอีกตัวหนึ่งเลยเหรอ
เอางั้นเหรอ
ไม่รู้ไม่รู้ผมไม่รู้
เออก็เป็นไปได้เป็นไปได้แต่ว่า
เป็นไปได้นะ
คืออย่างนี้ เพราะว่าตอนผมไม่เชื่อว่าเขาจะเปิดทางเลือกให้เยอะ ในประเทศไทยนะ
อ๋อ
เออ คือจะขายก็ขาย อี วี ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย ตอนนี้เราเดินหาไอ้ตัวที่เป็นสี่ที่นั่ง
อือฮึ
ผมอยากเห็นจริงว่าเขาคือรถไซส์นี้เป็นสี่ที่นั่งเนี่ยทำยังไง
อืม
คันนี้ก็ยังเป็นเจ็ดที่นั่งอยู่นะ
และนี่ครับคันนี้ที่พี่นกถามหานะครับนี่คือ ดี ไนน์ Premium
พรีเมียม
นะครับคันนี้
คือ
คันนี้คือสุดยอด
คือ คือคือสิ่งที่เราอยากหาที่ผมอยากเห็นเนี่ยก็คือ
สุด
ผมอยากรู้ว่ารถไซส์นี้นะ แล้วเป็นแบบสี่ที่นั่งเนี่ยเขาจัดสรรยังไง
อ่า
เพราะว่าภาพนึกไม่ออกจริงสี่ที่นั่งแล้วรถไซส์ขนาด full size เอ็ม
ใช่ใช่
พี วี เนี่ยมาดูกันคุณผู้ชมครับ
นี่ครับ มันก็คือตัวถังเดิมแบบเดียวกันนะ
อ่าฮะประตูสไลด์เห็นประตูสไลด์
แบบเดียวกันนะครับ แต่ว่าข้างใน ดูข้างในนะฮะ อุ้ย ดูข้างในนะครับ ข้างในเป็นแบบนี้เลย ดูที่นั่งแบบ
อ่า
โอ้โห แบบสี่ที่นั่งขนาดนี้
คือเป็น
นี่มันคือ
มันคือโซ
อัครมหาความ
โซฟา มีโซฟาแบบสามารถคือ
น่าจะต้องสั่นได้นะ
ให้ข้างล่างได้ นอนได้นอนได้เลยนะแล้วก็ดูนี่
นะนะ นะครับ
นอกจากมีโซฟา มีจอทีวีขนาด ผมไม่รู้ว่าขนาดไหนแต่ขนาดใหญ่นะ
นี่นะ
เรียกว่าดูกันได้แบบสบายๆเลย
คือ คือตัวเนี้ย ตัวนี้แบบ ต้องบอกว่ามันเป็นถูกจริตคนจีนจริงๆนะ
อ่า
ที่ชอบความงดงามขนาดนี้นะ
ตรงนี้มันเปิดได้ไหมอ่ะ
นะฮะ ไม่น่าได้ว่ะ
อย่าไปเปิดเลยนะ
อืม นะฮะ นี่คือ
เอาเท่าเท่าที่เขาให้ให้เราดูนะเพราะอย่าไปเขาล้อมคอกไว้อยู่นะ โอ้โหพี่โจ้ผมว่าเหมาะกับ
หลังคาหลังหลัง หลังคาเป็นแบบนี่นะครับ แบบ
panoramic sunroof
พาโนรามิกนะครับ แล้วก็ข้างหน้า
ข้างหน้าอ่ะครับ
ข้างหน้าก็คล้ายๆกัน คล้ายๆกันนะครับ ด้านหน้านั่นก็คล้ายๆกัน แต่ว่ามันหรูหราตรงที่
จุด
อุปกรณ์ตกแต่ง
ใช่แล้วก็ความกว้างขวางของพื้นที่
นะครับ
คือเขาให้พื้นที่สำหรับผู้โดยสารเอ่อทั้งสองคนด้านหลังเนี่ยแบบเต็มที่เลย คนขับนั่ง
ใช่ใช่
เนี่ยเป็นส่วนตัวแล้วเนี่ยเออมีความเป็นส่วนตัวคืออย่างเงี้ยคนขับคู่หน้า
แบ่งแบ่งด้านหน้าและด้านหลังนะครับ
เอ่อแบ่งกันโดยมีมีจอเอ่อเป็นพื้นที่แบ่งเลยล่ะ
ก็คือเหมือน เหมือนกับลิมูซีน
ส่วนตัว
นี่คือนี้นี่คือลิมูซีนจริงนะ
เอ่อห้องโดยสารส่วนตัวเลยนะนี่แหละเป็นจุดเด่นของเอ่อ
นะฮะอ่า
ดี ไนน์ Premium นะครับ Premier เนี่ยนะครับ ราคาล่ะ เขาบอกว่าราคาที่เนี่ยอยู่ประมาณสัก
หกแสนหยวน
ก็หกห้าประมาณสามล้านสามล้านต้นๆอืม
อีกหนึ่งคันสำหรับเดนซ่าครับ นี่คือ เอ็น เซเว่น นะครับคัน
เอ็นเจ็ดนะครับ อีวี
คันนี้
All Wheel Drive
ก็คือเป็นขับเคลื่อนสี่ล้อแบบนี้มีมอเตอร์สองตัว
อ่าฮะ
นะครับ แล้วก็ในรูปทรงก็ยังแบบ ก็ยังเป็นสไตล์ที่ยังบอกว่านี่คือ BYD นะ
อ่าฮะ
อย่างเช่นตัวนี้นะที่ที่ยื่นออกมานะนะครับ แต่ว่าอันนี้ก็คืออยู่ภายใต้แบรนด์ของ BYD
BYD แล้วก็ Denza นะครับ Denza อันนี้ก็เอ่อเป็นรุ่นนะครับ
ครับ
เป็นรุ่นคือเรียกว่าเขาก็มีความหลากหลายของของ Product
ดูจอดูจอ
นั่นจอหรือทีวีครับพ่อ
โอ้โห เบลเลอร์เทอร์เลยนะครับ
ใหญ่มากนะครับ
นี่ถือว่าเป็นรถก็สวยนะ เอาการออกแบบนะ ผมว่ารูปร่างหน้าตาสวยเลยนะครับ
ผมว่าเหมือนเหมือนสไตล์ Lexus
ใช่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 
นะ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 
ล้อแม็กขนาด ยี่สิบ นิ้ว ยางคอนติเนนตัล
อ่าฮะ
นะฮะ
แล้วดูเดี๋ยดู แอล อี ดี ต่างๆเนี่ยสวยงามนะครับ
อ่ะอันนี้ก็เรายังไม่รู้สเปคอะไรมากนะครับ นี่ก็เป็น
ครับ กว้างๆคร่าวๆ
นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เรามากับ BYD
ครับผม
นะครับได้มาเที่ยวงาน
มาชมงานเซี่ยงไฮ้มอเตอร์โชว์นะครับ
เซี่ยงไฮ้ นะครับ นี่ก็
คืองี้บทสรุปของ BYD ในงานเซี่ยงไฮ้มอเตอร์โชว์เนี่ยนะครับ
ครับ
ก็คือเขามีทั้งหมดสาม สามบูธใหญ่ๆ
อืมอืม
นะครับสามแบรนด์ใหญ่ๆที่นำมาเสนอให้กับคนคนจีนแล้วก็คนทั่วโลกนะครับคุณผู้ชมครับก็คือหนึ่งเลยคือบูธ
ครับ
BYD ซึ่งเป็นบูธหลักที่มีรถเอ่อ mass หลากหลาย
อืมอืมอืมใช่ใช่
เป็นสิบรุ่นนะครับ BYD นะครับแล้วก็บูธอีกสองแบรนด์ก็คือในส่วนตรงที่เรายืนอยู่นะครับเป็น
ครับ ครับ
Denza นะครับซึ่ง
ครับ
Denza ก็จะเป็นรถในกลุ่มของ เอ็ม พี วีนะครับ
อืมอืม
Premium เอ็ม พี วี ขึ้นมานะครับขณะที่อีกแบรนด์ก็คือในส่วนของ
ครับ หยันหวาง
อย่างหวางเนี่ยซึ่งเป็นแบรนด์ใหม่ที่เราย้ำไปแล้วนะครับเป็นแบรนด์ใหม่อายุยี่ห้อเนี่ยไม่ถึง
ครับ หนึ่งเดือน
อายุเดือนเดียวเนี่ย
อันนี้หนึ่งเดือนแล้วพร้อมประกาศว่าคันนี้ประกาศราคาแล้วก็จะส่งมอบรถในไตรมาสสุดท้ายของปีนี้
ใช่ที่ที่จีนนะบ้านเรายังไม่ยังยังยังไม่ได้มีกำหนดอะไรนะครับดังนั้นทั้งสามแบรนด์เนี่ยเขาประประกาศศักยภาพในงานเซี่ยงไฮ้มอเตอร์โชว์นะครับแล้วก็แสดงให้เห็นถึงความยิ่งใหญ่ของแบรนด์
ที่จีนนะครับ ใช่ใช่ อืม
BYD ในฐานะแบรนด์ อี วี อันดับหนึ่งของโลกแล้วนะณวันนี้นะครับแล้วก็มียอดขายที่สูงมากๆทั้งเรื่องความยิ่งใหญ่ของแบรนด์แล้วก็ความยิ่งใหญ่ของยอดขาย
ใช่ใช่นะครับ อืม อืมนะ
ครับผม
นี่ก็เป็นทั้งหมดของงานเซี่ยงไฮ้มอเตอร์โชว์ที่เรามากับ BYD ในครั้งนี้นะครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ ขอบคุณทุกข้อความไว้ล่วงหน้าเลยที่ส่งเข้ามาแล้วก็ทุกไลค์ทุกแชร์ด้วย วันนี้เราสองคนลาไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ
สวัสดีครับ